ดีดีพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของพระขี่ม้าบิณฑบาตนักบุญแห่งขุนเขาเชียงรายนะคะที่ลงจากดอยออกมารับบิณฑบาตที่อำเภอวังน้ำเขียวเป็นครั้งแรกร่วมกับสามเณรน้อยและแม่ชีน้อยกว่าร้อยรูปค่ะ มาแล้วค่ะนี่เป็นภาพที่หาชมได้ยากนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะครูบาเหนือชัยโคสิโตเจ้าอาวาสสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำป่าอาชาทองพิกัดอยู่ที่ตำบลศรีค้ำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายหรือพระขี่ม้าบิณฑบาตนักบุญแห่งขุนเขาเชียงรายลงจากดอยมารับบิณฑบาตที่อำเภอวังน้ำเขียวเพื่อโปรดญาติโยมโดยเริ่มต้นขบวนที่วัดหลวงราชบำรุงตลาดเจ็ดสิบเก้าไปจนถึงร้านเจ็ดสิบเก้านพาณิชย์นะคะโดยมีสามเณรแม่ชีน้อยภาคฤดูร้อนศูนย์ปฏิบัติธรรมนิพพุนินอำเภอวังน้ำเขียวมาร่วมออกบิณฑบาตด้วยกว่าหนึ่งร้อยรูปค่ะ และสำหรับกิจกรรมทำบุญตักบาตรในครั้งนี้นะคะถือเป็นความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวอำเภอวังน้ำเขียวที่โคราชนี่แหละค่ะโดยศูนย์ปฏิบัติธรรมนิพพุนินอำเภอวังน้ำเขียวและชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้งไปช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ยากไร้ต่อด้วยนะคะ ขณะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนิพพุนินอำเภอวังน้ำเขียวนะคะก็ได้จัดพิธีบรรพชาสามเณรน้อยหน่อพระชินสีและบวชแม่ชีน้อยหน่อบัวแก้วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยรูปค่ะระหว่างวันที่ สิบแปด มีนาคมนะคะยาวไปจนถึงวันที่ สี่ เมษายนนะคะเพื่อนำเด็กเยาวชนในอำเภอวังน้ำเขียวมาปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะใช้เวลาว่างในช่วงปิดภาคเรียนให้เกิดประโยชน์และที่สำคัญนะคะห่างไกลจากโลกโซเชียลได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ